โอ้ปลายังล่ะครับพ่อครับใคร
ปลาปลาบูแล้วลูก
ระยะไกล
หมดยังบ่ล่ะโอ้ยังอยู่ล่ะปลาบูตัวบักงามเลยครับพี่น้อง
โอ้
โอ้
เอา
อยู่ที่ลูกจับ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 ดางไว้กันนะ
เอา เอา ครับพ่อ
โอ้มันสองตัวบนตัวลูก
โอ้
มันไปหยมเกลียวอันหาไม้หันเห็นตาหางเพอเวอร์อย่าง
โอ้โหใส่งาม
ใหญ่กว่าตัววังหันจักหน่อย
โอ้โห
สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมคือเก่าละครับเรามายามดางต่อครับบัน เริ่มจะพุ่นละมา เสื้อไว้สามเส้นสามปะครับ
สามปาก
ด่างเออ อันนี้ หกเส้นครับพี่น้อง
หกเส้น
หกแล้วก็แปดแล้วก็สี่สี่เส้นห้าอยู่พูน อยู่บักพุ่นละครับ
หกแปดสี่จุดห้า
ไปถ้าไปรุ่นเด้อครับพี่น้อง
น้ำว่าเลิกบ่ครับพอแถวๆนี้ครับ
ไม่เลิกได้ลูกแถวนี้เพียงเอิกคนนี้
อ๋อ
ถ้าพออยู่มุมนี้ก็ได้นี่แต่ยามโค้งมัน
ครับพ่อ พอหน่อยไหลปลาแล้วครับ โอ้
ไล่ปลาเสือดังกันนะ
บรรยากาศเศร้าๆครับพี่น้องเล่นน้ำ เย็นๆ
ถ้ามันต่ำให้จะโถ
โอ้พี่น้องพ่อน้อยเริ่มยามมาแล้วครับ รุ่นระยะไกลครับผม
เงียบแท้พี่น้อง
รุ่นระยะไกล
ง่อย
<laughs> นี่ครับพ่อน้อยที่ยามมานี่ครับนี่ครับ
ฉันเห็นจักโตอยู่นี่ครับ
ใกล้ๆนี่ครับ โอ้ปลายังล่ะครับพ่อครับใคร
ปลาปลาบูแล้วลูก
ระยะไกลโอ้ปลาบูใส่ปลากล้ามครับ
เอาแล้วเอาแล้วปลานี่ โอ้โหได้ได้การได้การได้การ
โอ้ยคิด นึกว่าแต่ทำบุญสิบ่ได้ครับก็เลยบ่ได้ย่างไปทำเขาถามพ่อน้อยอยู่ฟังทางนี้แล้วกันครับพี่น้องครับ
ถ้าอยู่พุ่นละลูกเอ้ย มันแห้งหนาว
ครับ บรรยากาศเย็นสบาย
นี่เห็นปลาบูเห็นปลาบูตัวนึงแล้วเว้ย
<laughs> ปลาบูแล้วปลาบูแล้วฟังทางบุญครับโอ้พี่น้องครับ
โอ้น้ำเลิกน้ำเลิก กดห้องกองไหมครับ
โอ้
อืม
อันนี้มันเป็นหมองบ่ได้พื้นเสมอกันเนาะครับพี่น้องครับ
โอ้ยของน้ำเสาะเนาะมีหัวมันละเลิกรุดเหลือไหมพี่น้อง
ครับ
ดึงลิมาทางนี้กันนะ
ครับ
<laughs> ว้าจะมาว่านแหเถอะละ
จัดแต่ครับพ่อครับ
น้ำพอดี ว่านแหได้อยู่ดิ แต่ว่าได้มุดงมหรอวะรุ่นนี้
โอ้นี่แหละครับมันยังมวนครับ
<laughs> ก็มันฮ้อนจักหน่อยก่อนเนาะ
ครับ
ช่วงนี้มันยังหนาวอยู่
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าว่าสิหนาวมาอีกอยู่เด้ครับพ่อ
โอ้ย ปีนี้คือหนาวคักแท้พี่น้อง ผู้หักมุมครับมองนี่
มองหักมุม
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแกแล้วเราปลาบูโชว์พี่น้องเบิ่งกันนะได้ปลาบูตัวนึงแล้วเด้ ลักลักคันเบ็ดล่ะครับใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเถอะเด้หน้านี้เอามาเอ็ดลักด่างเซย เอาไปห้องตาไม่ไฟระบาด
ของ <laughs>
ปดตาหนึ่งห้องตาหนึ่งเนี่ย แล้วยังไปห้องป่าพูน
ปลาบูครับ อันนี้หกเส้น
คือห้องดีเถอะลูก
ของโอ้
มันห้องตาไม่ไผ่ซะแล้ว ทีนี้ยกปลาพี่น้องเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ หมดยั่งบ่ล่ะโอ้ยั่งอยู่ล่ะปลาบูตัวบักงามเลยครับพี่น้องคน
<laughs> โอ้โห
สดๆเลยครับ ยังหันใจวาบๆอยู่ ปลาบูครับอ๋อ
ตัวงามดีครับบาบูครับ
ยามต่อกันเด้อครับ
นี่ครับ
ตรงนั้นคือเป็นหยองๆเข้าไปแบบนั้นเนาะเมื่อวานพ่อคือซื้อมาตรงๆ
นานแล้ว ได้รุ่นแล้วพ่อเฮา
พ่อก็มีหูคือเดี๋ยวมัน
เพราะว่ามันเป็น
จ้องเข้าไปหากองไหม
ได้รุ่นเนี่ยเนาะครับเนาะใส่พานนั่นเอ่อ
จุดจุดนี้มี
ตอไม้ต้นไม้นี่ครับ
จุดนี้มีปลาถือนี่นะ
โอ้ขาดเลยครับ
หาดเสย มันหยอง
ครับ
อืม โอ้จนหยองมัดเมื่อวานดีๆเด้ แสดงว่าปลาถือมันหาด
ครับ
ฝั่งนี้มันมีปลาใหญ่อยู่เด้ โอ้ไม่เห็น
ทำเลงามบ่ครับพี่น้องครับใส่พาน ใส่พานนี่โคตร โคตรใหม่โตตอตอใหม่ครับผม
ธรรมศาสตร์อยู่ตามห้วยตามหนองตามลำพะยังพี่น้องเอ้ย
ครับ
น้ำก็มองเลิกมองซื่นเด้มีได้เสมอเลย เมื่อวานกลางมาตรงๆมาซะนี่แล้วครับวันนี้มันดึงจ้องเข้าไปนี่ยั่งบ่เนาะ
ครับพ่อ
ก่อนเด้อคำเบิ่งกัน
ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกัน
เพราะมันมีแต่ไม้ทั้งหมดได้อยู่พื้น
ครับ
คือบ่ลูก โอ้อยู่ที่ลูกจับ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 ดังไว้กันนะ
เอาเอา เอา ครับพ่อ
กำมองนี่ไว้เด้อเดี๋ยว จักปลาเผลอ โหลดกำไว้ดีๆเด้อ
ครับพ่อ
ยั่งบ่เนาะล่ะตำบักแห้งนึงบางอย่าง
โอ้พี่น้องลุ้นน้ำกันครับบัดนี้ ฮึบ
ต้องซ้ำหาก่อนเด้อ
ดินแห้งอยู่ติครับพ่อ
แห้งอยู่ได้ลูก อุดปลาบูคือเก่า <laughs> กำคอไว้ซะก่อน
<laughs>
<laughs> โอ้มันสองตัวหมดตัวลูก
โอ้
โอ้ตัวนึงตาย
ครับ
แข็งเกดีอยู่ แต่ว่าตัวนึงกำคอไว้ก่อน
ครับ
โอ้สะพอว่าข้าวด่างคือเฮามาส่งนี้ <laughs> มองหันก็มีนั้นเอาอีกบ่น่ะจุดนั้นก็ละแม่นได้ลูกนะ
เอาเอาเอาถือยีได้นี่ครับนี่ ถือยีได้ครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ปลดตรงนี้ก่อน
โอ้ได้การอยู่ครับทำเลนี้ครับ
โอ้มันมาอยู่
มันมันของใหม่บ่ครับพ่อครับ
ว้ายเงาไม้อยู่ที่ว่าว่ามันเป็นตันผลแล้ว
<laughs>
ค่อยๆปลดเอาแล้วอย่ามันหาด
ครับ
ยามปลาหาดไปนำไหม
ครับ
มันมันไปหยุมเกี้ยวอันหาไม้ให้เห็นตาหางเพอเวอร์อย่าง
โอ้โหใส่งามใส่คือยัง
เห็นบ่ครับพี่น้องใหญ่กว่าตัววังหันจักหน่อย
โอ้โหบาบู
เห็นมาใดละบาด
ตัวแรกครับผม
เดี๋ยวกันเด้อ
เห็นไหมพี่น้องตำเอไทยบ่ได้บ่ได้ครับพี่น้อง
นี่ตัวนี้ตาย
อ๋อต้องยิน
ตายจับไปก่อนเด้อ
ครับพ่อ
เวียเวียขึ้นมาที่นี่มีรูดหรือมั้ยเนาะเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้กับปลาเด้อเดี๋ยวตัวนี้คำเบิ่งกันเด้อตัวนี้ปลาน้อยเด้อนี่
อ๋อปลาหน่อย
เหลียวเห็นขาวแม่ๆคือปลากานี่โอ้ปลาลงไปเกี่ยวไหมโอ้นั่นดิปลากาอีดีพี่น้อง
โอ้ยตัวใสงาม
ติดสามมองนี่ นี่ยังห้องอีกเด้ห้องมาแล้วเฮาอีกแล้วเดี๋ยวกู้มาสักก่อน
สาม
<laughs> ไปการอยู่ตัวนี้ไหมค้างเลยล่ะ
โอ้
หลังนี้อยู่บ่
ในการในการครับสี่สามสี่โตแล้วครับ
ฮะอย่าหลุดเด้อ
<laughs>
<laughs> ซุปตัวโหเพิ่นนี่
ฝนนะ
ปลาบูตัวงามว่ะโอ้ยคือซูซีเดียวเถอะวะคนนะพี่น้อง
<coughs> ปลาสามโตสามโตเป่งๆปากกาครับมาดุนน้ำกันพี่น้องดุนน้ำกันอันนี้หกเส้นครับผมหกเส้นเอาของนี้แล้วครับ
ซูซีซูซี สี่ตัวนี้พี่น้อง ห้องไหมดอกนี่หลุดละ
ฮึบ
แต่ว่าเมื่อวานตอนออกมากลางไม่ได้มาถ่ายทำเพื่อเบิ่งครับออกมาผู้เดียว
ครับ
ลูกก็ไปธุระอยู่ลูกเคยไปธุระเลยมาถ่ายพอกลางไปหอดเงาไม้นั่นละตำบักแห้งได้คือไม้กระดอนะ
โอ้ไม่กระดอเห็นว่าเป็นตอนนั้น
เออ วุ่นไปแล้วแบบคือมีตีงอีกสันเนาะ
ครับ
แสดงว่ามันเฮามีลมบอกให้เราเลย
ครับ
เพราะว่าป่าที่มันบอนอยู่นี่มันบอนใหญ่อยู่เซิงนี้แหละมีตองกายกันแล้วมันปลาขาว
เอาของ
ห้องไหมนะลูก
ครับ
มันห้องอยู่เลิกๆคนนี้เอ๊ะรุดละเพราะมันมีแต่หะไม้เงาไม้อยู่ทางลุ่ม
โอ้กระชิบแม่นมองนี้แล้วเนาะมองได้ลุ้นคักๆนี่ครับ
แถวนี้มีคือด้วยมันมีมีตืด
ครับ
ขั้นมันทืดนี่มันตืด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 อะไรขั้นมันด่าง
<laughs> มันสิตอดว่าติครับ
แม่นลูก
ตึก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 
เขาจับข้าวด่างมากตืดตืดนี่
ตึก ครับ
นี่แหละเมื่อวานตำอยู่โซ่งนี่แหละโยนวืบไปปุ๊บโอ้ปลาใหญ่ที่นี่
ครับโอ้พี่น้องครับเล่นน้ำน้ำกันเลยครับเย็นๆครับผม
ปลดไม้ก่อนเด้อพี่น้อง
<laughs> ครับอันนี้หกเส้นน่าจะสุดนี่แหละครับพี่น้องไก่ไก่สุดแล้วครับ
อันนี้ก็แปดเส้นต่อไป
อันนี้เป็นดางของอันพอมนตรีครับผม
โอ้หมานเด้อคุณพ่อมนตรีดังที่ส่งมาเฮือเสื้อเฮือไซนี่
กระเป๋ากับของของพ่อมนตรีบ่นี่ครับพ่อครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ฮะ
กับกระเป๋านี่บ่แม่นแม่นบ่ครับ
อันนี้ถุงแม่ซื้อมาแต่ตลาดนัดเนาะสาวปะ
อ๋อ
<laughs> พอได้ซื้อ
<laughs> เห็นสีเขียวจังดอกครับ <laughs> เสียสีเขียวอันด่างกับสีเขียวเด้อครับของพ่อมนตรีครับผม
คุณพ่อมนตรีเพิ่นโหได้การโยมนี่ถือว่าหมาน
ครับ
แล้วก็ของคุณอันนั้นใจเย็นๆเด้อครับพ่อน้อยมีท่านกล้าเอามาซื้อให้น้องกุดกวางแห้งจักหน่อยนึงท่านเรามาซื้อไว้นี่เพิ่นว่ามามื้ออื่นเช้าบ่มีเห็นไปเลยล่ะ
ยานเพิ่นร้อยว่าดีครับ
เออของดีก็เลยใจเย็นๆว่าถ้าเอาหน้าแล้งส่งน้ำแห้งๆจับอยู่หนองกุดโกงโอ้ปลาใหญ่หลายอย่าได้เบิ่งมันบอนปีนี้พอน้ำมีเฮาปลามีได้ไปสิเลยเลยครับ
ครับ ครับ ปลาก็อยู่จอมองหันขอนอองลองเลย
แม่น
โอ้
เหยียบไหมบ่ลูก
ครับผม
บกห้อง
นี่ครับหมดแล้วครับ
โอ้ยยังบ่ล่ะมันรักลูกไปอยู่บ่
<laughs> สี่โตครับพ่อครับ
ยังครบอยู่บ่ลูก
โอ้ยปลากาตัวหนึ่ง
สองสาม เออปลาบูสามครับพี่น้อง
โอ้
กับปลากาตัวนึงเออยังครบอยู่เว้ย
นี่ต้องปลาเนื้อเลยครับผม
ได้หุ่นหอยเชอรี่อือไอ้นี้ละเปียดเนื้อเบ็ดแล้ววะ
<laughs>
ห่อดีๆก่อน เราเข้าถุง ผ้าแลผ้าเขียวนี่ละบัดนี้ เดี๋ยวตำคือถุงแล้วพอหน่อยเด้อ
ครับ อันนี้แปดเส้นดีครับพ่อครับ
อันนี้แปดเซนครับพี่น้องป่า
ของใหญ่ของใหญ่ครับอันนี้ของใหญ่
มาเลยเนาะแปดเซนเอาทารุ่นเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้มันจะเป็นห้องที่ยังไงเก็บเนี่ยคันเก็บห่างหลายปัดย้อนลงยาว เอาย่างไปปัดโกม ค่อยเก็บไป แต่สูงเงินหน้าแรงก็เอาอยู่หนองกุดกวางโอ้เงินธรรมดาได้ครับตัวนี้
โอ้โหแปดเส้นนี่คักขนาดแล้วครับ
<laughs> ปลา ตะเพียนใหญ่ปลา ปี ได้มือละสองสามตัวอยู่ดิ
เจอปัญหาแล้วพี่น้อง
ว่าตัวลงไปห้องไม้เสียอีหลีเลย ยากอยู่มองเลยได้มองห้อง <laughs> น้ำกันเลิก
น้ำลึกเพียงข้อพี่น้องมึง
เท้าเท้าหาคนเด้อ หาปลาเกี้ยว
นี่ครับ
หาปลามีเกี้ยวก็ดึงเลยแหละ จำเป็นละมันเลิกไหมเนาะ
อันนั้นพอหน่อย โอ้โอ้นี่ครับ
โอ้ ถอนตัวมาก่อน
<laughs>
<laughs> ไม่ไหวเนาะ น้ำเพียงปะละ
ด่างของด่างของครับ
เดี๋ยวกันเด้อ
มีอันซุ่นอย่างโอ้
มีสูตรลูก
ครับ
ห้องแต่ไม่ซื้อละ
ครับ
อันสูตรปลากับหอยมุดแหละ
<laughs> พี่น้องเมื่อกี้เอาออกได้แล้วครับ แต่ว่ามึงนี่ก็สีอีกแล้วครับนี่คิดว่าครับ
แต่มี มีห้องเดี๋ยวลูกเพราะมัน
ครับ
ไม้มันล้มลงมาแต่ถึง
อ๋อ
พอพอกับมืองัดไม้ขึ้นแต่ก่อนได้ยังได้ซื้อ
ครับ
แต่มีแน่หรอวะห้ามอยู่ทางพื้นก็มีเนาะ
ครับ
เป็นยังยังมาแต่ว่ามีเห็นไหม โอ้หนาวดิ <laughs> พี่น้อง หาอยู่หากิน <laughs> นี่ละ หนาวจังน้อย เมื่อวานอากาศร้อนแล้วก็เรามาซื้อนะ บัดซื้อแล้วเพราะว่า ยามมื้อเช้ามาเป็นลมหนาวเสย ห้องไหมล่ะ
<laughs> มองหักมุมนี่บ่ คือจะน้อยบ่ครับพ่อ
นี่คือได้ดู อ๋อตาย <laughs> เกือบไปห้องดังดังขวดมัน เออเนาะเจ็บ มันมึนเด้ สนุกปดแต่ไม่แล้วบาน
พี่น้องเบิ่งลมบ่ลมครับ ฟังเสียง
นี่คือจักตัวได้ครับพี่น้องผืนนี้มีคือแล้วยังยังสามสี่ว่าอย่าสุด คันคือห้วยข้าวสีโยดโยดแล้วจับมาคือสำ
นี่ครับสุดพอนั่นแหละครับครับ นะครับฟังทางผุนใส่หกเส้น ใส่แปดเส้นครับนี่พื้นปากสุดท้ายแล้วครับสี่เส้นหาครับผม นี่พ่อน้อยกำลังไล่ปลาอยู่ครับ น่าจะเริ่มจากพุ่นครับแล้วก็อ้อมมานี่ครับผม แต่ว่าแถวนี้น้ำเลิกคักเด้ครับนี่ครับต้องระวังจะหน่อยครับ นะลุ้นกันพี่น้อง
พี่ท่านเห็นจักตัวได้ครับพี่น้อง ด่างสี่เส้นสี่เส้น
<laughs> แปดเส้นแปดเส้นกับสี่เส้นต่างหากคือแบบมีสมอยแต่ว่าครับ
ห่วย เรามีชื่อจักตัวบ่
<laughs> โอ้ยคักแน่ต้านหกเส้น
เหงาเลยหอด
มาด
ด่างเส้นนี้เหงาได้เลย
ครับพ่อ
ของคุณพ่อมนตรีเพิ่นคือเก่าละ มือกระด้างกันละครับมันหนาว
เออหนาวเย็น บรรยากาศงามนี่ หาใส่ดางนี่ <laughs>
ถ้ารุ่นเด้อพี่น้องสี่เส้นนี่มันจะเป็นเอาเลยเนาะ
อู้น้ำบ่เลิกติครับพ่อพ่อ
อย่าได้แนวถือห้อยเลิกแล้วพอระเบนเงินทุนเด้
โอ้
เขาเราไปตามดังได้พอ
ครับ
พอพอดึงวัดลงไปซื้อได้ซื้อมาแล้วดึงวัดลงไปบัด
โอ้
หัวจักว่ามีได้ไหมก็แกคอยแกลงเรื่อยๆนะ ถ้ามันห้องกับไม่ได้แนวเอาแล้ว
<laughs> ดึงแล้ว
เอาอย่างเดียว
จังหวะนี้
เย็นเด้
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วพี่น้องบานนี่ นี่นะ ปลาขาวเป๋น้อยครับ
โอ้โห
นี่ ยังไข่อยู่ แบบนี้ก็ ถือว่าได้การอยู่เด้
เด็กอะ
ใครควรมีชื่อครับ
ใครก็มาถือ
หนาวก็เลยยอมอดละ
หาง หาอยู่หากินมาสิครับพ่อ
เมื่อวานนี้มันฮ้อนครับพี่น้องก็เรามาเซอร์นั่นนะ
เฮาอั่น ต้องคิดคือจังพ่อล่ะครับโอ้คิดว่าพ่อใส่ดางมามื้ออื่นก็บ่บ่หนาวปานใดติยามแบบชิลๆติซั่นดอกครับ
บัดแจ้งเห็นแล้วมันคือคือ
อือ
ไอ้ตะล่มมันลืดชืดเท้ามา
เห็นแตะลมตั้งแต่มื้อแลมื้อมื้อแลงวานแล้วครับ
โอ้เบอร์ไม่คือหลายที่ชม
โอ้พี่น้องบ่ตึก
ฮะลุ้นต่อไปยาวๆครับยังยาวเด้โอ้ลักเกเด้พุ่นละครับ
เกเดพี่น้อง
ที่ประมาณสี่สิบเมตร
คือเป็นขาวๆสั่นครับพ่อ
ปลา
กำลังบอกกันเพื่อนเลยครับเมื่อกี้
ปลาขาวเป๋คือเก่าหรือมาลูกนี่เด้
ขาวเป โอ้งามงามพี่น้องงามงาม
อืม
แต้มสองแต้มสอง
ปลาปลาสี่เซนครับ สี่เซนสี่เซนห้า อืม เย็นอีหลีวะ
รอเบิ่งเสร็จแล้วพอเนาะน้ำหนานี่ <laughs> แต่อาบน้ำแต่ว่ายังอาบน้ำอุ่นนะครับพ่อ
ว้ามีว่านะลูกเอ้ย
<laughs>
ของเปียก
ยังครับพ่อยังของแปลกครับ
ปลาลิ้นหมา
ฮะ
ปลาลิ้นหมา
ว้ายมันตายไปนี่พ่อ
จักว่าฮะนะ
เอาโอ้ยแม่งลิ้นหมาตัวนี้พ่อแม่งลิ้นหมาไหมครับพ่อ
เออจักแมงลิ้นหมาจักปลาลิ้นหมามันอยู่เดินน้ำบางคนเขาก็ฮ้องปลาลิ้นหมา
แม่ตู้มีความเชื่อว่าคันห่านี่ตอดมันสิเป็นแบบพิษไหมครับพ่อ
โอ้ยปล่อยออกแล้วเนาะ
อีหลีเด้อครับ แม่นแม่นพ่อ
แต่เก้ากระทือโอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เราเรื่องตอน
โอ้ยเดี๋ยวจะ
อยู่หันละแต่เก้ากระทือเลยอยู่เนาะเพราะซื้อก็แต่ข้าวแต่หลายปีแล้วล่ะ
อืม
พออยู่น้ำยังมันได้อยู่แล้วปลานี่
ครับบ่ตำเอิ้นว่าเป็นแมงลิ้นหมาครับ มัน
งั้น
แต่ว่าบ่รู้ดอกว่ามันเป็นจั่งใดต้องสิไป search อินอินเทอร์เน็ตเบิ่งอยู่ดอกครับ
เออ
เพราะว่าอั่นแต่ว่าแม่แม่ตู้หมู่แม่ม่วนหรือหมู่หยังเพิ่นว่าก็มีความเชื่อว่าคันมันตอดมันมันจะมีพิษมีหยัง
แต่แต่ก่อนหลายกว่านี้อยู่เด้แต่สมัยแต่ช่วงพ่อเป็นบ่าวลงมาเซอถือแต่ละสองสามตัวนี่เพิ่งเห็นอีกนี่แหละ
อ๋อครับ
ก็ดึงปลดออกธรรมดานี่ละคือเลยตัวนี้
สุดสุดส่ำนั้นล่ะครับพี่น้องครับ สุดจดปด
เมื่อแล้วพี่น้องบาทนี่คิดว่าปลาขาวใหญ่ตัวที่มันเล่นอยู่ช่วงนี้เรามาพันนี่ก็มีพันตัวนึง
ขึ้นฟังก่อนครับผม
ตอนมายามเบ็ดตอนนั้นแล่นฟัดจู่ปลาขาวนี่แหละครับผลงานที่ได้ก็ได้พี่น้อง
โอ้
ปลา
ปลาบู่สามโตวครับ
ปลากาดตัวหนึ่ง
ปลากาตัวหนึ่ง
แล้วก็ขาวปีสองครับขาวปีน้อย
แล้วก็ปลาลินมา <laughs> หลุดไปบูครับ
นี่มันลุดที่คืออย่าง
นี่นี่นี่พอแล้วบ้างเนี่ยแถวนี้ครับนี่ครับเฮ้ยแต่อยาก
บ่ เราได้ปลดสะเลาทีมลงน้ำยังคือเก่าแล้ว
ป๊าดตัวใหญ่ครับตัวใหญ่เนี่ย
อันนี้เด้เนาะ
อีครับ
ข้างนึงเป็นสีนึงข้างนี้เป็นสีนึงคือเบอร์ไม้นี่
โอ้ระวังเด้อพ่อเดี๋ยว
มีกัดมาง่ายเนาะลูกมันขานี่อยู่
ครับ ครับ
ถือว่าหมานอยู่ครับ
หมานเลยครับ
พอได้อยู่ได้กินอยู่
ครับ
เดี๋ยวผมไว้ก่อนนะครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอลด้วยครับอันนี้คือติดหน้ากองเถอะลูกมัน
อันไหนครับพ่อ
ขาวๆนะ
โอ้เอาเลยบ่เป็นหยังครับมันสั่นอยู่เดี๋ยวก่อนสิ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยด้วยครับผมพ่อน้อยซอยเดิมกับลูกเขยครับมายามมองยามดางกับหมานพอได้กินอยู่ครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
ถึงหนาวครับ
พ่อซื้อตามนะครับโอ้
<laughs> ยามมาเช้าๆมันหนาวครับพี่น้อง
กล้อง กล้อง ขอบคุณครับ